กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้นะฮะมิกกี้เสรถสวยนะครับกับรถที่อยู่ด้านหลังวันนี้เป็นคิวงานเคลือบแก้วนะครับอาจจะไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงนะครับแต่ว่าทางท่านลูกค้าเนี่ยเพิ่งไปเก็บสีจากอู่มาจากห้างมานะก็จะมีในส่วนที่ต้องทำก็คือการเตรียมผิวซึ่งการเตรียมผิวสำหรับรถที่ทำสีมาแล้วเนี่ยนะครับหนึ่งเลยถ้าลูกค้า ทำสีมาแล้วผ่านไปสัก15วันถึงจะเริ่มทำการเคลือบแก้วได้นะครับเพราะว่าในกระบวนการการขัดเนี่ยถ้าสียังเพิ่งทำเสร็จมาใหม่ๆนะครับมันจะยืดมันจะหดได้เพราะว่า สีมันยังไม่แข็งตัวดีนะครับแต่ในกรณีคันนี้นะครับทำเสร็จมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็กระบวนการการเคลือบแก้วก็จะมีให้เลือกด้วยว่าจะทำตอนที่สีมันนิ่มและให้เคลือบแก้วเนี่ยมันเซ็ตตัวกับสีไปเลยหรือจะให้สีมันแข็งก่อนแล้วค่อยมาเคลือบตอนหลังลูกค้าเลือกจะที่จะทำตอนนี้เลยนะครับถึงแม้ว่าสีแต่ว่าสีคันนี้เริ่มแข็งแล้วนะผมมาเช็คเรียบร้อยแล้วแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับ Toyota Fortuner TRD ปีนี้ปกติหลังคาเนี่ย จะเป็นสติกเกอร์ดำด้านนะครับแต่ว่าตอนนี้ไปทำสีมาเรียบร้อยแล้วกลายเป็นตัว GR เลยเป็นข้างบนเป็นดำเหมือนตัว GR เลยแล้วสีก็ค่อนข้างแข็งเพราะว่ามีผลึกเมทัลลิกอยู่ทั้งคันไม่ว่าจะเป็นในส่วนสีดำหรือส่วนสีขาว อ่ะพาไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะครับโปรแกรมที่ลูกค้าเลือกคือ Alpha Coat Prime ฮะเป็นตัวเริ่มต้นของทางร้านเราและยังมีส่วนลดอยู่ที่ 10% เหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ ก่อนที่เราจะเคลือบไม่ได้สำคัญที่น้ำยานะครับสำคัญที่การเตรียมผิวนะครับแต่น้ำยาเนี่ยจะกำหนดระยะเวลาของน้ำยา ระยะเวลาของที่มันอยู่กับตัวรถนะครับคืออยู่ที่ความหนาแต่ เคลือบแก้วในสมัยนี้ส่วนใหญ่จะเป็น Ceramic ทั้งหมดแล้วของเราก็เป็น Ceramic ด้วยนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 30% ที่ซึมเข้าไปในสีเพราะฉะนั้นสีที่เพิ่งทำมาใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวเวลาเขาเซตตัวแล้วมันจะแข็งแรงมากๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าตอนนี้มันสวยงามขนาดไหนเราพามาดูกันนะครับตอนนี้ยังเตรียมผิวอยู่นะยังไม่เรียบร้อยนะฮะ ยังอยู่ในขั้นเตรียมผิวอยู่นะครับ แล้วพามาดูกัน สังเกตนะฮะสีที่ทำมาเนี่ยค่อนข้างสวยยังไม่มีรอยสะเก็ดหินอะไรเลยแต่ส่วนที่จะต้องเน้นหน่อยก็คือในส่วนของสีดำที่หลังคาตัวนี้ปกติมันจะเป็นสี ดำด้านจากสติกเกอร์ดำด้านนะ ที่ TRD ปีนี้จะเป็นสติกเกอร์ดำด้านมันจะไม่ใช่สีอย่างนี้แต่ตอนนี้คันนี้ทำเป็นสีหมดแล้วนะครับเพราะนั้นจะต้องขัดใหม่เพราะสีดำที่มาตอนแรกมันจะเป็นสวิวเส้นๆหน่อยเราต้องขัดตรงนี้ให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นคันนี้บอกเลยว่า ได้เคลือบพรุ่งนี้แน่นอนวันนี้อาจจะไม่ได้เคลือบแน่ๆฮะเพราะตอนนี้ก็เย็นแล้วด้วยนะครับประมาณ 4-5 โมงแล้วนะครับก็อย่างที่บอกนะครับบางคันถึงจะเป็นขั้นตอนน้อยแต่ว่าถ้าทำสีมาแล้วเนี่ยขั้นตอนของเวลาจะเยอะขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติของการเตรียมผิวนะฮะพาไปดูหลังกล้องดีกว่า นี่วันนี้นะอากาศค่อนข้างร้อนนะครับช่างของเราขอใส่เสื้อยืดนะครับเพื่อความสะดวกในการทำงานนะครับ เดี๋ยวเราดูในตัวของนี่สีตรงเนี้ยเป็นสีที่เป็นผลึกเมทัลลิกนะแล้วก็สีเบอร์เขาเลยนะออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งหมดเลยปกติปีนี้ TRD จะไม่ใช่อย่างนี้มันจะเป็นสติกเกอร์ดำด้าน นะครับดูดีๆอ่ะบริเวณนี้จะมีรอยขัดอันนี้ขัดไปแล้วนี่ขัดแล้วนี่ ขัดแล้วป่ะ มันจะไม่มีแล้ว คราวนี้ต้องเริ่มขัดใหม่หมดเลยนะฮะเพราะว่ารถทำสีมาทั้งคันนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะ เวลาในการทำก็จะเยอะขึ้น นะครับ แต่รับรองว่าเดี๋ยวตอนเสร็จ สวยใหม่กว่าอื่นแน่นอนนี่หันดูดีๆมองดีๆจะมีสวิวเห็นปะ มันเป็นรอยสวิวขัดเห็นปะเนี่ยสีทำมาจะเป็นลักษณะนี้ แต่ตรงนี้เราต้องขัดใหม่หมดนะครับเนี่ยเห็นปะมันจะมีรอยอยู่เห็นปะเนี่ยเห็นชัดเลย อันนี้เป็นรอยเลยนะเดี๋ยวตรงนี้เราต้องขัดใหม่ นะฮะ แล้วก็ด้านบนของรถรุ่นนี้นะครับไม่มีซันรูฟแน่นอนครับสีทั้งแผ่นต้องขัดทั้งชิ้นแน่นอนนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้ขัดอยู่แล้วเนาะ เริ่มขัดยังไม่เริ่มขัดใช่ไหมข้างบนยังไม่เริ่มใช่ไหม ไหนเห็นเป็นสวิวเลยเห็นปะ หลังคาเห็นเป็นสวิวเลยคนละเรื่องเลยกับสีปกตินะครับ โอเคคงจะไม่รบกวนทีมงานแล้วแหละทำต่อได้เลยนะครับแล้วก็ระวัง นะสีดำด้านด้วย เยี่ยมยอดนะครับโอเคนะฮะสำหรับวันนี้นะครับขั้นตอนการเตรียมผิวเนี่ย แน่นแน่นอนนะฮะแล้วก็คันนี้บอกเลยว่าวันนี้ไม่ได้เคลือบแน่ๆแค่เตรียมแค่ขัดให้เสร็จเนี่ยก็จะหมดเวลาแล้วนะครับอาจจะต้องมาเริ่มพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วยพี่เจี๊ยบนะครับที่ตัดสินใจไม่นานเลยนะครับคุยกันตอนบ่าย3 โมงมาเลยนะครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวพามาดูกันตอนจบอีกทีหนึ่งวันที่29คันนี้ไม่ส่งไม่ทันพรุ่งนี้แน่นอน29น่าจะได้ส่งโอเคนะฮะวันนี้มิกกี้สวัสดี